สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามบ้านสวนสองพี่น้องนะครับวันนี้ เราจะไปส่ง กล้าสลัดกันนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้ เกษตรอินทรีย์บ้านหนองขอนนะครับซึ่ง เมื่อกลางวันก็ได้มาชมที่สวนแล้วก็ ต้องการนะครับกล้าสลัด เพื่อจะไปปลูกนะครับซึ่ง เราก็มีพอที่จะ แบ่งให้นะครับแล้วก็ เก็บเอาไว้ปลูกที่สวนในบางส่วนนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงนะครับบริเวณ ศูนย์การเรียนรู้นะครับเกษตรอินทรีย์บ้านหนองขอนนะครับเดี๋ยวเราจะ เอากล้าผักไปส่งแล้วก็ จะสอนวิธีการปลูกนะครับว่า ปลูกผักสลัดอย่างไรมีความห่างเท่าไหร่นะครับ รวมถึงการดูแล นะครับก่อนที่ เราจะ สอนในเรื่องของการ หมักดิน นะครับในบางส่วนที่เพื่อรอนะครับรอ ผักรุ่นต่อไปนะครับตอนนี้ ก็ถึงที่แล้วนะครับ ครับในช่วงเย็นๆนะครับก็จะมี ชาวบ้านนะครับออกมา ดูแลแปลงผักของตัวเองซึ่งก็จะมีป้ายชื่อนะครับติดตาม ที่ได้มอบให้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีการสำรองน้ำไว้นะครับ สำรองน้ำไว้ตรงนี้ก็จะคนละ3แปลงนะครับคนละ3แปลง4แปลง แล้วแต่ว่าใครจะได้เยอะนะครับ นี่จะมีป้ายชื่อให้ดูเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของคุณพี่จำเนียรระดมบุญเนาะท่านผู้ช่วยนะครับ ก็ได้ตรงนี้นะครับ ทางนู้นก็จะมีการปลูกบ้างแล้วตรงนี้ก็รอนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะเต็มนะฮะ เพราะว่าเริ่มเห็นปลูก ฟักปลูกแฟงปลูกบวบกันนะครับ เป็นโครงการเริ่มใหม่นะฮะ โครงการเริ่มใหม่ก็ยัง ไม่เข้าที่เท่าไหร่นักก็ขอ ตามดูกันต่อไปนะครับ บางแปลงก็เริ่มที่จะเพาะกล้ากันแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเพราะเจ้าของแปลงไม่อยู่เนาะ พอโตขึ้นเขาก็จะย้ายนะครับไปลง ตามแปลงที่ได้มอบหมายไปให้นะครับคนละ3แปลง ช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีเริ่มออกมาแล้วครับชาวบ้านนะครับที่รับผิดชอบแต่ละแปลง บาง ครั้งก็จะมีการต่อไฟปลูกผักเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับบ้านสวนสองพี่น้องในวันนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ